คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ วันนี้นะคะจะนำเรื่องราวของการผนึกกำลังครั้งสำคัญ ระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และ Microsoft มาฝากกันค่ะ ในโครงการ Microsoft Learn for Educators เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนที่ทันสมัย สร้างทักษะแห่งโลกอนาคตด้วยเทคโนโลยี พร้อมยกระดับการศึกษาวิจัย บริการวิชาการสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านดิจิทัลค่ะ โดยความร่วมมือครั้งนี้นะคะ มีศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และนายธนวัฒน์ สุธรรมพันธ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัด ร่วมลงนาม ในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ผ่านระบบการประชุมออนไลน์ Microsoft Teams เพื่อดำเนินโครงการ Microsoft Learn for Educators เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้เองนะคะ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับอาจารย์ได้เข้าถึงสื่อการสอนของ Microsoft นะคะ และนำมาถ่ายทอดให้แก่นักศึกษา โดยเรื่องของความร่วมมือบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้นะคะ มหาวิทยาลัยก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์สุรเกียรติ์ เสถียรไทย ซึ่งท่านก็เป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ทรงคุณวุฒิร่วมให้เกียรติเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามด้วยค่ะ ความร่วมมือครั้งนี้นะคะ ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้กล่าวว่า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และบริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัด ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างความร่วมมือนะคะ ด้านของการส่งเสริม การดำเนินงานของหน่วยงานเอกชนและหน่วยงานภาครัฐ รวมไปถึง การร่วมพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพของบุคลากรและนักศึกษาค่ะ โดยบริษัท Microsoft นะคะ มีความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนนักศึกษาภายใต้โครงการ Microsoft Learn for Educators ซึ่งเปิดโอกาสให้แก่คณาจารย์ได้เข้าถึงหลักสูตร และสื่อการสอนของ Microsoft เพื่อนำมาถ่ายทอดให้แก่นักศึกษา รวมทั้งสนับสนุนการสอบใบรับรองของ Microsoft ซึ่งถือได้ว่าเป็นที่ยอมรับแล้วก็ช่วยเพิ่มช่องทางการศึกษาในระดับอุดมศึกษาด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ถือว่ายังเป็นการเปิดโอกาสสำคัญให้แก่นักศึกษาประสบผลสำเร็จในสาขาวิชาชีพที่สอดคล้องกับใบรับรองของ Microsoft นะคะ จึงมั่นใจได้นะคะว่าเรื่องของการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการในครั้งนี้นะคะ จะส่งผลให้เกิดการพัฒนานักศึกษาบุคลากร เพื่อให้มีความพร้อมทางด้านทักษะดิจิทัล ผ่านหลักสูตรและเส้นทางการเรียนรู้ที่ครอบคลุมทั้งคลาวด์ ข้อมูล เอ ไอ หรือแม้แต่ทักษะพื้นฐานในการก้าวเข้าสู่ชีวิตการทำงาน อันจะเป็นการสร้างประโยชน์ให้แก่ประเทศชาตินะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมให้แก่บุคลากรทุกกลุ่ม ได้มีความรู้และทักษะที่เหมาะสม ต่อการดำเนินชีวิต รวมไปถึงการประกอบอาชีพในยุคดิจิทัล สอดคล้องกับนโยบายและแผนระดับชาติ ว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมต่อไปค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast